อ่าเรามาสวัสดีกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอ่าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเด็กๆมาพบกับครูบิ๊กอีกแล้วอ่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เป็นวันอะไร นอกจากเป็นวันจันทร์วันที่สามสิบเอ็ดแล้วมันเป็นวันอะไรคะรู้ไหมคะใครรู้บ้าง
จริงค่ะ
โอ้เก่งจังเลยน้องแฮมมี่วันนี้นะคะเป็นวันตรุษจีนด้วยนะคะนอกจากเป็นวันจันทร์เป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วมันยังเป็นวันตรุษจีนอีกด้วยนะคะซึ่งวันนี้ครูแอนเขาก็ไปไหว้เจ้านะคะก็เลยลาหนึ่งวันนะคะวันนี้เด็กๆก็เลยมาอยู่กับครูบิ๊กก่อนนะคะวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะเด็กๆรู้จักไหมคะวันตรุษจีนโอ้มีคนรู้จักด้วยโคตรเก่งมาก
รู้จักค่ะ
เก่งมากเลย
ไทเกอร์รู้จักครับ
ค่ะ อ่าไทเกอร์ก็รู้จักค่ะวันนี้นะคะเด็กๆอ่าวันศุกร์ที่ผ่านมาครูบิ๊กสอนอะไรไปคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้างคะ
สอนเลขค่ะสอนเลข
ตัวเลข
ครับ ค่ะ
อ่าตัวเลขอะไรนะ
สอนเลขไทยค่ะ
ตัวหนังอ่าตัวเลขไทยตัวเลขอาราบิกแล้วก็ตัวหนังสือที่เป็นเลขทะเลขใช่ไหมคะตัวเลขอ่าเก่งมากเลยแสดงว่าเด็กๆยังจำได้กันทุกคนนะคะอ่าวันนี้นะคะวันนี้ครูบิ๊กก็มีเพลงมาให้เด็กๆฟังเหมือนกันแต่เราจะเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่เราฟังเพลงนี้จบนะคะอืมจริงเหรอดูนะรอดูนะคะ
พร้อมนะ Let's go
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าจำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าเริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบ
อ้าว
แปดเก้าสิบ
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ Let's go
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าจำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้ หกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าเริ่มคล่องแล้วไหนลองนับดูอีกที
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าว อ้าว
แปดเก้าสิบ
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
อ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายละ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
เก่งมาก นับเลขกันเป็น
อ่าเด็กๆเพลงที่เด็กๆฟังไปเป็นเพลงอะไรรู้ไหมคะ เมื่อกี้
หนึ่งสองสามสี่ค่ะ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลยอ่ะที่ครูบิ๊กเปิดเพลงให้เด็กๆฟังนะคะอยากให้เด็กๆตื่นตอนนี้เด็กๆตื่นกันหรือยังเอ่ย
สองสามสี่
ตื่นหรือยัง
ค่ะ
โอ้โหตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วครับตื่นเจ็ดโมง
ตื่นกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ อ๋อตื่นเจ็ดโมงอ่ะครูบิ๊กกลัวว่าเด็กๆยังง่วงอยู่อ่ะครูบิ๊กก็มีอันนี้เด็กๆรู้จักไหมคะทุกครั้งเหมือนที่ครูแอนสอนจีบกับ L เดี๋ยวเราจะนับหนึ่งถึงสิบนะเมื่อกี้เราสอนนับไปแล้วเราฟังเพลงนับไปแล้วอ่าเดี๋ยวรอบนี้เราจะทำจีบ L นะคะครูบิ๊กจะดูว่าเด็กๆมีสมาธิพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องต่อไปหรือยังนะคะอ่าพร้อมนะคะ อ่า อ่าถ้าเตรียมอ่าเก่งมากค่ะทุกคนเตรียมถ้าเตรียมถูกต้องทุกคนเลย เริ่มนับแล้วนะเราจะเริ่มนับแล้วนะคะเด็กๆเริ่มนับนะคะ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า สิบ
สิบ
อ่าเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะอ่าตอนนี้ครูบิ๊กเชื่อนะคะว่าเด็กๆทุกคนจะต้องตื่นแล้วเพราะว่าเด็กๆทำจีบแอลได้กันเกือบทุกคนเลยอ่าครูบิ๊กใช้คำว่าเกือบนะคะเพราะว่ายังมีบางคนที่ยังทำไม่ถูกนะคะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกมานะวันหลังครูแอนบอกครูบิ๊กบอกเด็กๆจะได้ทำได้เลยนะคะ อืม อ่าวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง เรื่องอะไรเด็กๆพอจะรู้ไหมคะอ่าให้เด็กๆลองทายก่อนว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร
ค่ะ ตัวเลขค่ะ
ตัวเลขอืมจริงไหมนะเราจะเรียนเรียนตัวเลขจริงไหมนะเพราะว่าเราเรียนตัวเลข
ตัวเลขจีนครับ
จีนเหรอโอ้โห คุณบิ๊กไม่ใช่เหล่าซือนะครูบิ๊กจะสอนได้หรือเปล่านะเรียนภาษาจีนครูบิ๊กสอนได้หรือเปล่าโอ้ย
อันนี้ภาษาจีนไม่ใช่หรอ
อะไรนะคะ
หนูบอกว่าอันนี้ภาษาไทยไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่ภาษาจีน
อ่าภาษาไทยใช่หรือเปล่าอ่าเขาอาทิตย์ที่แล้วเห็นไหมคะเด็กๆเรียนรู้เรื่องตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเลขอาราบิกเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือของเลขนะคะอ่าวันนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ค่ะวันนี้เราจะเรียนคณิตศาสตร์นะเราไม่เราไม่ได้เรียนภาษาไทยแล้วนะคะอ่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอ่าสวัสดีค่ะน้องพลอยเรามาเรียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์อ่าเดี๋ยวคุณครูบิ๊กจะเปิดให้ขึ้นให้ดูก่อนว่าเด็กๆพอจะรู้จักหรือเปล่าไอ้เจ้าเครื่องหมายพวกนี้อ่ะครูใบใบครูบิ๊กใบให้นิดนึงมันเป็นเครื่องหมายไม่รู้ว่าเด็กๆจะรู้จักหรือเปล่า
สี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเด็กๆรู้จักไหมคะอ่ะครูบิ๊กจะขึ้นเครื่องหมายอันแรกให้
รู้จัก น้องสายละฟัง
อ่าเด็กๆรู้จักเครื่องหมายนี้ไหมคะ
เครื่องหมายกินค่ะ
อะไรนะอะไรนะใครตอบครูบิ๊กได้บ้างตอนนี้ครูบิ๊กรอฟังอยู่เครื่องหมายอะไรนะคะ
มากกว่าค่ะ
โอ้ มีคนตอบถูกด้วยโอ้โหเครื่องหมายนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่าไหนเด็กๆพูดตามมากกว่า
มากกว่า
อ่ะเด็กๆลองสังเกตลักษณะมันดูเหมือนอันนี้ไหมเหมือนตัว V ไหมคะ
มากกว่า
อ่ะเด็กๆรู้จักตัว V ภาษาอังกฤษไหมคะตัว V ภาษาอังกฤษอ่ะแต่ตัว V นี้มันเป็นตัว V นอนลงไปแบบนี้เลยอ่ะแบบนี้กลายเป็นเครื่องหมายมากกว่าเลยข้างหนึ่งมันจะอ้ากว้างๆแล้วอันนี้มันก็จะแหลมเข้ามานี่เลยอันนี้คือเครื่องหมายมากกว่าเด็กๆใช้มือขวาอ่ะมือขวาเด็กๆอยู่ข้างไหนคะมือขวามือข้างขวายกมือข้างขวาก่อนอ่ะยกมือข้างขวาชูสองนิ้วนอนลงไปอันนี้เป็นมากกว่าอ่ะชูสองนิ้วแล้วก็เอานอนลงไปแบบนี้ข้างขวานะมือขวาอันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะเด็กๆอ่ะเรามาดูเครื่องหมายต่อไปตอนนี้เรารู้จักเครื่องหมายมากกว่าไปแล้วต่อมานะคะเครื่องหมายต่อมานั่นก็คือเครื่องหมายอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย
น้อยกว่าค่ะ
อ่าเครื่องหมายน้อยกว่าอ่าเด็กๆชูมือซ้ายขึ้นมารอบนี้ชูมือซ้ายเมื่อกี้เราชูมือขวาแล้วอ่ามือซ้ายสองนิ้วนอนลงไปอ่าเห็นไหมคะอ่ามือขวาเด็กๆอ่ะมือขวาเด็กๆนะคะมือขวาเด็กๆเป็นมากกว่ามือซ้ายเด็กๆเป็นน้อยกว่าเห็นไหมคะนี่มันจะชี้ไปคนละด้านเลยมือขวามากกว่ามือซ้ายน้อยกว่าเห็นไหมคะแบบนี้เลย
อันนี้น้อยกว่าลูกอันนี้น้อยกว่า
อันนี้น้อยกว่านะคะนี่
มากกว่า
อ่า ปลายแหลมๆมันจะอยู่ด้านหน้า แล้วก็ที่มันอ้าออกมานี่นะคะ อ้าออกมาด้านหลังอย่างนี้เลย อ่า เรามาดูเครื่องหมายต่อไป ตอนนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่ารู้จักแล้วนะคะ มากกว่า น้อยกว่า
ตรงโต๊ะ
อ่า เครื่องหมายสุดท้ายของวันนี้ เครื่องหมายสุดท้ายของวันนี้นะ อ่า รู้จักไหมคะ
เท่ากับค่ะ
เท่ากับ เท่ากับเป็นยังไงเอ่ยเท่ากับเป็นยังไง
วินใส่ฟิลเตอร์ทำไมอ่ะ
เท่ากับเป็นยังไง
ก็ไม่เต้น
เท่ากับมีสองข
สองี
ด อ่า เท่ากับก็จะเป็นสองขีดแบบนี้เลย
ที่ไหนหน่อยเลยเดี๋ยวจะเต้นอยู่น่ะ
มากกว่า น้อยกว่า แล้วก็เท่ากับ
เดี๋ยวเราหวีผมเนี่ยนะพี่เราหวีผมเมื่อครูเห็น
เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นมากกว่า เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า แล้วก็เท่ากับ อ่า เก่งมากเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูความหมายของเครื่องหมายแต่ละอันนะคะ เรามาเปรียบเทียบจำนวน
มันแบบว่า
เราลองมาเปรียบเทียบจำนวนดูนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับเมื่อไหร่นะคะ
อะไรนะ
อ่า เดี๋ยวคุณครูบิ๊กจะเปิดให้ดูนะ
มีนาคมเก้าวันที่เก้านี่
อ่า รูปแรกเด็กๆเห็นไหมคะ
มันเกิดเดือนอะไร
อ่า เด็กๆเห็นไหมเอ่ย
พฤษภาคม
ลูก
อ่า อ่า เห็นลูกแอปเปิลและลูกแอปเปิลมีสีอะไรบ้างคะในสไลด์นี้
แดง
อ่า มันมี มันมีแอปเปิลสีแดง สีแดงมีกี่ผลคะเด็กๆ แอปเปิลสีแดงมีกี่ผล
สองค่ะสอง
แอปเปิลสีแดงมีสองผล แล้วก็แอปเปิล
สามพฤษภา
แล้วก็แอปเปิลสีเขียวมีกี่ผลคะ
หนึ่งคน
หนึ่งผล อ่า และเด็กๆต้องใช้เครื่องหมายอะไรเอ่ย ถ้าอย่างนี้
ไปทางนี้ครับ
อ่า ไปทางนี้ใช่ไหม อ่า อ่ะ ครูบิ๊กมีเทคนิคให้อีกอันนึง ไอ้ที่อ้าอ้านะคะ อ้ากว้างๆแบบนี้นะ ที่อ้าสองข้างอ่ะ มันจะไปหาไอ้จำนวนที่เยอะกว่าเสมอ มันจะไปหาจำนวนที่เยอะกว่าเสมอ เด็กๆลองนับแอปเปิลดู แอปเปิลแดงนะคะ ลองนับดูมีกี่ผลเอ่ย
สองหนึ่ง
หนึ่ง สอง มีสองผล
สอง
มากกว่าแอปเปิลเขียวไหมคะ มันมีมากกว่าแอปเปิลเขียวไหมเอ่ย
หนึ่งค่ะสองคนครับหนึ่ง
อ่า
ครับมีหนึ่ง
เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าแอปเปิลสีแดง มันมีจำนวนมากกว่าแอปเปิลสีเขียว เราจึงใช้เครื่องหมายมากกว่า อ่า เราใช้เครื่องหมายมากกว่าแบบนี้เลย อ่า เพราะว่าสีแดงเยอะกว่า เราก็เลยใช้เครื่องหมายมากกว่า อ่า ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปเด็กๆดูนะคะ
อย่าทำ
แอปเปิ้ลบลู
อ่าตัวต่อไปเด็กๆเห็นไหมคะ อ่ามีมีอะไรเอ่ยมีอะไรเอ่ยอยู่ในสไลด์
ฟาร์มแอปเปิ้ลข้าวโพดข้าวโพด
อ่ามีข้าวโพด
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดกับรูปอะไรอีกอันนึง
ข้าวโพด
อันนั้นยังบอกว่าเลย
ข้าวโพดกับรูปอะไรอีกอันนึง
แตงกวาค่ะ
แตงกวา
แตงกวา
อ่ะเด็กๆลองนับจำนวนดูข้าวโพดมีกี่อันคะ
หนึ่งอันครับหนึ่งอันครับ
อ่าข้าวโพดมีหนึ่งอัน แล้วแตงกวามีกี่อันคะเด็กๆลองนับแตงกวาดู
สาม
แตงกวามีสามอันเด็กๆคิดว่า
สามครับ
ข้าวโพดกับแตงกวาอันไหนมากกว่ากันคะ
แตงกวา
อ่าแตงกวามากกว่าแต่เด็กๆลองสังเกตเครื่องหมายดู
แตงกวาครับ
เห็นไหมคะว่าเครื่องหมายมันจะชี้ไปหาจำนวนที่มากกว่าเสมอ
อะไร
อ่ะ อ่าเครื่องหมายนี้นะคะเด็กๆเขาจะเรียกว่าเครื่องหมาย
เรื่อง
น้อยกว่าอ่ะเด็กๆลองพูดตามน้อยกว่า
น้อยกว่า
อ่าที่มันเรียกว่าน้อยกว่าเห็นไหมคะไอ้ก้นแหลมๆมันอ่ะมันจะชี้ไปหาจำนวนที่น้อยกว่าซึ่งจำนวนที่น้อยกว่าอันนี้ก็คือข้าวโพดมีแค่อันเดียวแต่แตงกวามีสามอันมันก็เลยชี้ก้นมันไปหาข้าวโพดเลยว่าข้าวโพดน้อยกว่าแตงกวานะอ่าแบบนี้นะคะ อ่าเครื่องหมายสุดท้ายเครื่องหมายสุดท้ายของวันนี้
มีการบ้านนะให้คุณครูถาม
เท่ากับครับ
เท่ากับอ่าเครื่องหมายเท่ากับ
เท่ากับ
อ่ามีรูปอะไรอยู่มีรูปอะไรอยู่
หนึ่งกับหนึ่งมะเขือ
อ่ามีหนึ่งกับหนึ่งเลยใช่ไหมคะมีมะเขือหนึ่งผล กับอีกฝั่งหนึ่งก็มีหนึ่งผลอ่ามันก็เลยเท่ากันเลยนะคะสองอันนี้มันมีจำนวนเท่ากันเลย อ่าเท่ากันแบบนี้เลย ค่ะวันนี้นะคะเด็กๆก็รู้จักเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับและรู้ความหมายแล้วใช่ไหมคะว่า
เห็นนะไม่
มากกว่าเราจะใช้เมื่อไหร่คะ
ตั้งใจฟังครูเนอะ
เมื่อมีจำนวน ที่
ครับเริ่มมีจำนวนครับ
อ่า อ่าเมื่อมีจำนวนที่นี่เลยค่ะมากกว่าหนึ่งอันเห็นไหมคะหนึ่งสองแอปเปิลแดงมีสองอันส่วนแอปเปิลเขียวมีแค่อันเดียวถ้าข้างหน้ามันมีมากกว่าเราจะใช้เครื่องหมายมากกว่าแต่ถ้าข้างหลัง
นี่ข้าวงูเหมือนคน
แต่ถ้าข้างหน้ามีจำนวนน้อยกว่าข้างหลังเราจะใช้เครื่องหมายน้อยกว่านะคะเด็กๆ
เนี่ย เองวะ กิ้ว
<coughs> อ่า ตอนนี้เด็กๆก็รู้จักเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูบิ๊กขออนุญาตตรวจการบ้านวันศุกร์ค่ะ การบ้านของวันศุกร์นะ
กันบ้าน
การบ้านของวันศุกร์นะคะ ไหนขอดูหน่อย การบ้านของวันศุกร์ที่คุณครูบิ๊กส่งเข้าไปในกลุ่มเด็กๆมีใครเขียนบ้างเอ่ย อ่า อ่า น้องแพรวา อ่า สวยมากค่ะ แพรวา เอาลงได้ค่ะ มีของใครอีก โอ้โห ของโปเต้ก็สวยค่ะ โปเต้เอาลงได้ค่ะ ของแทมมี่ก็สวยค่ะ
ไม่เห็น
ของยูฟ่า โอเคครับ เอาลงได้ เออไทเกอร์
ยูฟ่า ร้องคิวครับได้ร้อง
เอ่อ น้องไทเกอร์ครับ อ่า เอาตัวเลขห้ามาให้ครูคุณครูบิ๊กดูใกล้ๆหน่อย
ร้องคิว
เลขห้านะ เลขห้า
ชูคนพอเลย โชว์ดีๆกับลูก กล้องอยู่ตรงนี้
อ่ะถือดีๆ ถือดีๆ
คนนี้หรอก
กล้องอยู่ตรงนี้
อ่า ของนาวินสวยมากเลยครับ นาวินปริ้นมาอ่าสวยมากเลย มีทั้งที่เขียนตามรอยประแล้วก็เขียนอันนี้เองด้วย ของ อี คิว อ่ะ อี คิว เอาเข้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ อ่า สวยมากครับ สวยมากครับ ของไทเกอร์เอาวางลงได้เลยครับ อ่า ของยนนี่สวยมากครับ เอาลงได้ครับยนนี่ อ่า ของโฟกัสไหนโฟกัสโชว์ให้คุณบิ๊กดูหน่อยสิคะ
ไม่เล่นปืนลูกไม่เล่น
ตัวไหนอ่ะ หนูไม่รู้ตัวไหนอ่ะหนู
อ่า เอาขึ้นไปข้างบนหน่อยได้ไหมคะ ครูบิ๊กเห็นแค่ตัวเลขสามเอง ครูบิ๊กไม่เห็นเลขหนึ่งสองสาม เลขหนึ่งสองสามของหนูค่ะ
ตัวไหนเนี่ย ตัวไหน
อ่า สวยมากค่ะน้อง โฟกัสเอาลงได้ค่ะ ของใครอีก ของใครอีก โอ้โห ของโป โปเต้
อ๋อ
โปเต้เอาโชว์อีกหนึ่งรอบ อ่า ตอนนี้เด็กๆทุกคนก็โชว์การบ้านของเด็กๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อยากได้การบ้านไหมคะ วันนี้อยากได้การบ้านไหม
ไม่อยากได้
ไม่อยากได้ อ่า มีแต่มีคนถามหาการบ้านนะคะ
ไม่อยากได้
เด็กๆมีคนถามหาการบ้าน
หนูอยากได้มากกว่าแน่
อ่า เดี๋ยวคุณครูบิ๊กนะคะ จะส่งลิงก์มากกว่าน้อยกว่าเป็นการบ้านไปให้เด็กๆนะคะ จะให้เด็กๆ อ่ามันจะเป็นลิงก์นะคะ
ไม่ เอา
ให้เด็กๆสามารถเอาไปปริ้นได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ สามารถวาดแล้วก็เขียนลงสมุดของเด็กๆได้เลยนะคะ อ่ะวันนี้เรามาสั้นๆนิดเดียวอ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้จริงๆแล้วพรุ่งนี้เราจะเจอกับครูแอนจริงๆแล้วนะคะวันนี้เราเจอกับครูบิ๊กก่อนเนาะ อ่ะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ตัวอะไรบ้างคะตัวอะไรบ้างเอ่ย
มากกว่า
มากกว่า น้อยกว่าแล้วก็เท่ากับอ่าเก่งมากเลยค่ะเอาวันนี้ครูบิ๊กกับเด็กๆนะคะมาพบกันสั้นๆนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเจอกับครูแอนอีกหนึ่งรอบนะคะเราจะมาเรียนรู้แล้วก็ทบทวนเรื่องมากกว่าน้อยกว่าอีกหนึ่งรอบนะคะซึ่งวันนี้ครูบิ๊กให้เด็กๆมารู้จักกับเครื่องหมายก่อนนะคะว่า มากกว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงน้อยกว่ามันมีลักษณะยังไงแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับมันมีลักษณะยังไงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอาครูบิ๊กอนุญาตให้เด็กๆออกจากห้องกลุ่มได้เลยค่ะเดี๋ยวครูบิ๊กจะส่งการบ้านไปที่กลุ่มห้องอีกทีหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเด็ก
ขอบคุณค่ะ
ๆค่ะวันนี้มาสั้นๆค่ะ ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย